สวัสดีครับ วันนี้มาคุยกันเรื่องการแชร์เครื่องปริ้นบน Windows 11 นะครับ พอเราแชร์เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้น error 0x0000011b นะครับ ใครเป็นเหมือนผมบ้างนะครับ วันนี้ได้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งของต่างประเทศนะครับ ก็เลยไปแกะในส่วนของ Regedit มานะครับ แล้วก็เขียนไว้ใน Notepad ทำให้ Download นะครับ สามารถ Download มาแล้วก็ดับเบิลคลิก ระบบจะติดตั้งแล้วเข้าไปแก้ใน Regedit ใน Windows ได้เลยนะครับ ส่วนท่านใดจะดูก็ไปเปิด Edit ดูในไฟล์ได้เลยนะครับสำหรับลิงก์ Download ผมจะฝากไว้ในคำอธิบายนะครับ สำหรับ เพื่อนๆหรือว่านานาท่านใดก็สามารถเข้าไป Download มาใช้งานกันได้เลยนะครับ การแก้ไขแชร์เครื่องปริ้น Windows 11 ตัวนี้ผมได้ test run แล้วนะครับว่าใช้ได้ นะครับ จนกว่าจะมีการอัปเดตใหม่ของ Windows นะแล้วเราค่อยมาดูกันว่า ตัวนี้ยังจะใช้ได้อีกหรือเปล่านะครับ วิธีการนะครับ คลิกที่คำอธิบายท้ายคลิปนะครับ หรือว่า Copy แล้วก็มาเพจในหน้า URL นะครับ แล้วกดแล้ว ไฟล์ที่ได้นะครับ เอาไปไว้หน้าจอจุด ปิดหน้านี้ครับ จะเป็นไฟล์นี้นะครับคลิกเข้ามา สกุลไฟล์จะเป็น .reg นะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะท่านใดนะครับ ต้องการ ดูว่าข้างในเขียนอะไรก็คลิกขวา แล้วก็ edit ไปนะครับ แค่นี้เอง วิธีการใช้งานก็ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ตอบ yes yes ไปครับ แล้วก็โอเค restart เครื่องครั้งหนึ่งนะครับ แล้ว ตัวนี้ต้องลงทุกเครื่องนะครับ ลอง test ก่อนก็ได้ว่าถือว่าเรามีเครื่องเครื่องหนึ่งที่จะแชร์เครื่องปริ้นที่เป็น dot matrix นะครับ ที่ผมใช้งานอยู่เป็น dot matrix L2090 นะครับทำแชร์เครื่องปริ้นแล้วเครื่องลูกเป็น Windows 11 เหมือนกัน ลงไฟล์ทั้ง 2 เครื่องนะครับ แล้วก็ทำการแชร์เหมือนที่เราเคยแชร์นะครับ แค่นั้นเอง ดูนะครับ ผมว่าอันเนี้ยง่ายสุดแล้ว นั่งหามาก็เกือบจะเดือนแล้วครับ ผมไม่รอ Windows ละรอ Windows แล้วปวดหัว ลองทำดูครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ